안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง LISA กับ Black Card ของคุณเขานั่นเองนะครับ The Black Card Edition 3 LISA เนี่ยถืออยู่ในมือนะครับแล้วก็บอกเลยว่าสุดยอดมากๆในการเปย์พี่ JISOO ไปช้อปปิ้งกับพี่เขาก็มีการซื้อของให้ช้อปปิ้งไปด้วยกันสนุกมากๆเลยนะครับใน vlog ของ JISOO ช่อง YouTube Official ของ JISOO นั่นเองแฟนๆเนี่ยได้สังเกตเห็นนะครับว่า LISA เนี่ยตอนที่กำลังจะจ่ายเงินนั้น คุณเขาได้ควัก credit card ออกมานะครับแล้วก็เป็น credit card ที่แบบว่าสะดุดตามากๆเลย Black Card นั่นเองนะครับซึ่ง Black Card นี้เนี่ยไม่ได้ว่าจะได้มาง่ายๆนะครับไม่เพียงแค่จะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีเงินมากเท่านั้น แต่ว่า Black Card นี้เนี่ยจะต้องถูกติดต่อหรือว่าถูกเชิญให้มาใช้นะครับซึ่งในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยจะมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมี Black Card ไว้ในครอบครอง ซึ่ง Black Card นี้นะครับคนที่ถือเนี่ยจะต้องได้รับการการันตีเลยว่ามีรายได้แล้วก็มีเงินในบัญชีเนี่ยที่เป็นหลักแบบว่ามหาศาลเลยนะครับทุกคนบางที่ก็บอกว่าคนที่ถือ Black Card เนี่ยจะต้องเป็น VVIP ของคนที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้เลยถึงจะสามารถถือ Black Card นี้ได้ ต้องได้รับคำเชิญจากทาง Hyundai Black นะครับหรือว่า Hyundai Black Card นั่นเอง เป็นคนเชิญให้เข้ามาร่วมใช้ Black Card นี้นะครับและจะต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างน้อย ต่อเดือนเนี่ยประมาณ 10 ล้านวอนนะครับหรือว่าถ้าหากตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ 200,000 เกือบ 300,000 บาทต่อเดือนนะครับทุกคนในแต่ละเดือนเนี่ยจะต้องมีรายจ่ายหรือว่าต้องใช้เงินเนี่ยไม่ต่ำกว่า 280,000 หรือว่า 300,000 บาทต่อเดือนนะครับแถมยังจะต้องมีทรัพย์สินขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 280 ล้านบาทนะครับทุกคนฟังไม่ผิดเลย 10,000 ล้านวอนหรือว่าประมาณ 280 ล้านบาทเกือบ 300 ล้านนะครับที่จะต้องมีเป็นเพียงแค่ขั้นต่ำเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าจะต้องมีเงินเนี่ย280 ล้านบาทขึ้นไปมีทรัพย์สิน 280 ล้านบาทขึ้นไปเป็นอย่างต่ำนะครับถึงจะครอบครอง Black Card อันนี้ได้นะครับของทางประเทศเกาหลีใต้นั่นเองที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยมีเงินไม่พอนะครับจะต้องได้รับคำเชิญเท่านั้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่าจะมาทำ Black Card ค่ะอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเขาไม่ให้ทำแน่นอนจะต้องได้รับเชิญว่าคุณครับเชิญมาใช้ Black Card กันไหมมาใช้ด้วยกันหรือเปล่านะครับแถมผู้ที่ถือบัตรนี้เนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์อีกมากมายเลยนะครับบอกเลยว่า VVIP แน่นอนแถมวงเงินเนี่ยไม่จำกัดด้วยนะครับ LISA เนี่ยมีครอบครองไว้แล้ว1ใบเป็นของตัวเองนั่นหมายความว่า LISA ของเราสวยรวยมากๆเนี่ยเป็นเรื่องจริงแน่นอนนะครับการันตีด้วย Black Card ที่อยู่ในมือแล้วรวยแค่ไหนก็สายเปย์ที่สุดนะครับพาพี่ JISOO ไปเที่ยวครั้งนี้ก็คือเปย์ให้พี่ JISOO ช็อปให้พี่ JISOO จ่ายเองและพี่ JISOO ก็คือยิ้มแก้มปริเลยนะครับ น้องเขาเนี่ยทั้งเท่ทั้งสวยแล้วก็ทั้งเป็นสายเปย์เที่ยวกับลิซ่าก็เลยสนุกที่สุดนะครับพี่ JISOO พาไปเที่ยวลิซ่าก็เลยซื้อของให้เป็นการตอบแทนคู่พี่น้องเขาเนี่ยดูแลกันดีมากๆเลยและก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าเวลาไปไหนเนี่ยทั้งคู่ก็น่าจะสลับกันเลี้ยงสลับกันจ่ายแบบนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเลยทำงานมาเหนื่อยแทบตายนะครับได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยลิซ่าก็คือใช้ให้คุ้มกันไปเลยอยากช็อปอยากซื้ออะไรแฟนๆก็บอกว่าสนับสนุนเต็มที่เลยเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆตอบแทนความเหนื่อยของตัวเองที่ทำงานอย่างหนักมานะครับเพราะว่าลิซ่าเนี่ยทำงานหนักจริงๆและก็เจออะไรมาเยอะมากๆเลยนี่คือสิ่งที่ได้มาเป็นการตอบแทนของลิซ่านั่นเองนะครับความปังความสวยความรวยความเลิศเนี่ยก็คืออยู่กับลิซ่าตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงในตอนนี้เลยแล้วก็จะทวีคูณขึ้นไปแบบนี้เนี่ยอีกเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Black Card นะอยากจะมาคอมเมนต์บอกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับจะได้มาเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับ Black Card เนี่ยไปด้วยกันหากว่าเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากับความรวยเลิศที่เป็นเศรษฐีตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าความปังของลิซ่าเนี่ยไม่เล็กเลยจริงๆมี Black Card อยู่ในมือนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ